พี่แชมป์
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 เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยคนอื่นไปฟาร์มของเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
โอเค
บุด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 
ไปฟาร์มของไปฟาร์มของ
พี่หน่อยพี่หน่อย
บูผมหน่อยบูผมหน่อยบูผมหน่อยสวย
ไปไป
บูติดบูติด
เฮ้ยประตู Nether ว่ะ
เฮ้ยประตู Nether
ไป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 
เดี๋ยวอย่าให้เขา
บูสวยบูสวยเดี๋ยวย่างของเขานะโอเคป่ะเดี๋ยวย่างของเขานะ
ไปไปไปตาย
อุ้ยพี่เขาถึงกล่องก่อนพี่
เออ
เอาพี่ผมได้ของพี่ผมได้ของ
เอาเฮ้ยสวยสวยสวย
เขามีขวาน
เฮ้ยเขามีขวานเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่เขาตีผมเขาตีผม
ไหวเปล่าเฮ้ย
จะเอาที่ขุดบ้างอ่ะจะเอาที่ขุดบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ใครล่าใครกันแน่
สรุปใครล่าใครวะไอ้ไผ่
โดนเขาล่าโดนเขาล่าโดนเขาล่า
โอ้พี่แชมป์
ใครจะเอาที่ขุด
เฮ้ย
โอ้
พี่นัตตี้ขุดเลยพี่นัตตี้ขุด
โอ้พี่แชมป์
นั่นเอามา
I'm coming for you
แต่
กระดูก
พี่ด้วยพี่จะตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
โอ้ไปฆ่าเขาทำไม
หนูก็บอกอยู่ว่าหนูจะขึ้นไง
ไม่ได้พี่ไม้เอาพี่ไม้เดี๋ยวนะยกของให้น้อง
มีอะไรกินไหมหิวข้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจอพี่แชมป์
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่มีอะไรกินไหม
โอ้พี่แชมป์
มีอะไรกินไหม
เอาเลยเอาเลย
โอ้พี่แชมป์ I'm coming for you
มีอะไรกินไหม
ไม่มี
อิทไมบาคูมบาคูมตามหลังเลย
กินเนื้อไม้เนี่ยโอ้ยมาพี่ตายแล้ว
พี่พัดระวังพี่พัดระวังผมตายแล้ว
ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้
เฮ้ยนาวเอาเนื้อซอมบี้พี่หน่อย
ไม่
ไม่พี่พัดเตียงแล้วพี่ได้เตียงแล้วไผ่
เดี๋ยวผมลงไปสำรวจเมืองนี้ก่อน
มีไม่รู้
ผมเจอซากผมเจอซากเขาฟาผมเจอซากเขาฟา
มีแครอทนะ
อุ้ยอุ้ย
เอาใครตายอยู่ตรงในน้ำวะ
โดนตีเหรอโดนตีเหรอ
มาก่อนดีกว่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยเตียงมาดิพี่มามาดิ
จมลาวาตาย
มาดิพี่แชมป์มามาดิ
อ้าวเจอ spawner เอาแล้ว
ช่วยหน่อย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 อย่าตายอย่าตายช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เชียละเชียละเชียละ
มา
มีเข็มทิศ
มาผมพอแล้วพี่แชมป์มาดิ
มา
มาผมว่าไม่ตึงหรอกคนเนี้ย
เอาว่ะวัยรุ่นเอาเรื่องว่ะ
ใช่ใช่ใช่ไผ่พูดถูก
เฮ้ยเขาเบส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 
เพิ่งรู้ตัวว่ามีธนูปักแขน
เพราะว่าเขากระโดดตีผมสวยเขา trade ปะวะใช่ใช่ใช่อ่ะไอ้เชี่ยเขาลงมาแล้วอ่ะพี่จิวผมจะตายเย้
พี่ไม่อยู่โอ้
แล้วนี่อย่ากดนะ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 นี่เตียงเรานะเดี๋ยวเราทับนะ จะตายแล้วไม่ทันเราตอนนี้เราตายก่อนอะตอนนี้เราตายก่อนไม่ไหวอุ้ยเลือดคือหัวใจแล้วนี่ อุดไม่ได้ เราพี่นัตตี้อะถือของทองต้องได้ดิ
ปลอดภัยแน่นอน
ถือของทอง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ถือของทองต้องได้ดิ
พี่เป็นรองเท้าทองกันหนึ่งเอาเปล่า
เอามาขอ
เจอ piglin เจอ piglin
สวยสวย
อันนี้อาวุธไปด้วย
โอเคแต่หนูมีแล้วแต่หนูมีแล้วนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฆ่าฆ่าฆ่า
เขากล้าบอเขากล้าบอ
ไม่เป็นไรพี่นัตตี้เดี๋ยวเรา save กันดีกว่าเดี๋ยวตายอีกไม่ได้เลย
ไม่ทันเลย
ไปปล่อยเขาไปก่อนปล่อยเขากัน
อ้าวพี่นัตตี้ก่อนไหนอะ
เปิดที่เดิมทำไมมันไม่ save ให้อ่ะ
ตอนนี้ใครตามอยู่บ้างครับพี่พัดตามอยู่
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
เมื่อกี้ตายแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันไม่ save เตียงให้เศร้ามากเลย
เมื่อกี้พี่แชมป์ติดกับพี่แล้วนัตตี้แบบ หันหลังให้บอดี
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหว
มาดิมาพี่แฮมมาดิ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  ไม่ได้กลัวก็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 ไม่ได้กลัว ก็ไม่ได้กลัวก็ไม่ได้กลัว
ของอยู่ในกล่อง
มาดิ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 
น้องถือดาบด้วย
โอเคโอเคโอเค
เจ็บเจ็บเจ็บพี่แชมป์เจ็บพี่แชมป์เจ็บ
ไผ่ไม่ไหว
ก็ไม่ได้กลัวก็ไม่เอ้ยเชี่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 ย
เอาไปโอ้
โอ้ดีแล้วนะที่ผมไม่ได้เอาของไปทิ้งเขาเยอะอะ
เอาไปทางนี้เหรอไผ่
ไอ้เขาบอกกลับพี่หาเมืองเลยพี่หาเมืองเลยเดี๋ยวผมตามให้
โอเค
ผมเจอลาวาว่ะ
โอเคสาวๆก็เติมหน่อยนะสาวๆเติมหน่อย
อ่ะเขาบอกกลับอีกแล้ว
เขาเล่นอะไรของแกวะ
เขาอยู่ตรงนี้โมเนี่ยเขาอยู่ใต้นี้มาเนี่ย
ไผ่เช็ค
เฮ้ยใช่ใช่ใช่พี่ว่าใช่ เฮ้ยมีเสียงกึกกึกด้วยเฮ้ยเสียงตัวดิสนีย์เปล่า
เดี๋ยวพี่พัดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ่ะโอเคใช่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 
เอาเลยเอาเลย
อยู่นี่อยู่นี่โอ้ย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 
โอ้พี่แชมป์
เขาทำ
ตาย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 ไผ่ตาม
เขาเจ็บมาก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  พี่ผมกินข้าวแบบกินข้าวแบบผมไม่มีแรงวิ่ง
อุ้ยอาหารหมด
ผมเห็นเอ้ยพี่ผมมีพี่พัด
พี่เดี๋ยวผมตามต่อเดี๋ยวผมตามต่อให้เดี๋ยวผมตามต่อให้
โอ้ย skeleton อะไรวะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เขาหนีไปเร็วเขาหนีไปเร็ว
คือเมื่อกี้น่าจะขุดลาวา
เนอะ
เออ
ผมพูดอยู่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 ผมเจ็บผมเจ็บ
ไปกลับมา ถอย
ไหวป่ะไผ่พี่มาแล้ว
พี่เราอยู่ใกล้ๆ
ไหน
ใกล้ๆพี่ชายอยู่ใกล้ๆผมทุบเตียงหนีไปเสียที่ก่อน อย่าผมขอร้องผมขอร้อง
บอกเลยอ่ะเดี๋ยวเขาเจอ full iron
full diamond ดีกว่า
เออ full diamond
ไป full netherite ดีกว่าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พัดความคิดดีถ้าเราไป Nether แล้วเราไปหา netherite มาก่อนอ่ะ ไหม
ไปเลย
เขาลงเจอ stronghold แล้วนะ
ว่าพี่แชมป์ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
เฮ้ยช่วยขุดดิ
เชื่อพี่ผมเชื่อพี่แชมป์ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ตอนนี้ไม่เห็นตูดแกเลยนะเนี่ย
หายริบลิ่วเลยอ่ะตอนเนี้ย
หายไปเลยไม่เคยหวนขึ้นมา
หายไปนานกาลเวลา
เจอแกะก็ตีแกะไว้นะเอาไว้ครับเตียงจะได้ save เวลาวิ่งมาไกลๆแล้ว
นี่เดี๋ยวเขาต้องไป Nether อีกเป็นเนี่ยไผ่
ไม่ผมดูทรงแล้วไม่น่าใช่ เช็ค achievement แล้วยังอ่ะว่าเขา เป็นล็อตยัง
พี่ว่าเขาไม่ได้
เขากลับมาคิดทำไมวะจะบอกนะ เขาจะกลับไปนรก
พี่ว่าเขาต้องกลับพี่ว่าเขาต้องกลับไปเอาของ โอ้พี่ไม่มีอาหารว่ะเหี้ยเอ้ย เฮ้ย นี่มันว่าประตูเลยอ่ะอ๋อพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เห็นใคร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เป็นประตูเองอ่ะ
พี่อินโฮไฟ พี่แชมป์ฆ่าเบสแล้ว
เขาฆ่าเบสแล้ว
ตายแล้ว
สาธุสาธุขอให้เบสจะไม่เกิดขอให้เขาโดนเบสตีอ้าวเขาเชี่ยเขามีดาบเพชรพี่
ก็ดาบเพชรกูบอกแล้ว
ผมไม่กล้าว่ะยังไงดีวะพี่
ถอยดิมึงถอยดิ
ไม่เดี๋ยวผมจะตามติดตามเขาไว้ดีกว่าแค่ถ้าเขาวิ่งประตูจะได้บอกว่าเขาได้เว้ย ผมไม่มีที่ขุด แล้ว แต่ ฮ่ามาดิพี่มาดิพี่แชมป์มาดิ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เจ็บเจ็บเจ็บว้ากูแตก
เฮ้ยไพ่โอ้ เฮ้ยไอโก้มาว่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ไล่เอ็มโพเลยพี่ได้อาหาร13มาแล้ว
โอ้ในถ้ำไม่มีอาหารเลย
เยอะใช่ใช่ คลังอาหารเลยพี่
อยู่ด้วยกันละ อะไรกันล่ะ
อุ้ย
ขอเจอเลยหน่อย โอ้ยขอเจอเลยหน่อยนะ
ขอพิกัดหน่อยพี่เจ
ของพี่อะ
เชี่ยพี่ผม
ใช่ ไม่ไอพิกัดที่อยู่บนโลกอะพี่
ก็พี่อยู่ใน Nether ครับ
ไอพิกัดที่อยู่บนโลกอะพี่ตรงประตู Nether อะพี่
ประตู Nether เหรอ
ใช่
ลงมาเลย
โอ้ ไม่ได้จะตายแล้วจะตายแล้ว เอือก
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเกิดตรงเตียงพอดีเลย
เฮ้ยพี่แชมป์มาพี่แชมป์มาพี่แชมป์มาเขาติดกับผมเขาติดกับผมเขาติดกับผมเขาอยู่ในกระดาษผมเขาเจ็บมาก ผมตีเขาอยู่ผมตีเขาอยู่
สวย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 
แชมป์กับ พี่ผมยังไม่มีอาวุธเลยอ้า
โอ้ไม่
โอ้ดูดิพี่แชมป์ตีคนไม่มีอาวุธอีกแล้วทุกคนเงียบหมดเลยอ่ะ
พี่จะลงถ้ำไปทางไหนอ๋อหรือว่าขุดลงมาเลยแล้วก็อุดเอา
ครับขุดดิ่งแต่ระวังด้วยขุดแต่ระวัง
monster ยังเยอะเลยไม่ได้เลย
โอ้นาที
ลงลงลง
ตายนะนาทีตายเพราะอีกระดู
มาฆ่ากูเลย
โก้มาเติมพี่เลยโก้
แล้วพี่แชมป์ไม่โดนพวก monster ตีบ้างแล้วพวกเราช้ากันอะไรกันวะเนี่ย
ไม่เขาวิ่งเดียว ไปเจอ creeper จากหน้าก็100ตัว
ทำอะไรกูไม่มีของทำอะไร
Not today thank you
ทำอะไรกู
ไปใจเย็นเนาะ
เมื่อกี้แล้วแบบเจ็บมากเว้ยพี่คือผมกำลังจะทำแท็บเลยแล้วแบบคือทุกอย่างช้าไปหมดเลยค่ะไม่ได้ ผมโคตรโชคร้ายไม่เจอเหล็ก
คุยด้านล่างไงด้านล่างด้านล่าง
ไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยพี่วัด
ใช่
ใช่ไปเร็วเร็วเชฟเตียงก่อนละกัน
โอ้ย
ตายอ่ะโดนอีกทีเดียวจะตายเร็ว
โอ้ยแตก
อะไรอ่ะ
นี่ก่อนไม่ไหวเราไม่ไหว
เขาทุบเตียงเขาทุบเตียง
เตียงอะไร
โอ้ตาย
ทุบเอ้ยเค
โอ้ย
เอา
ไม่กล้าเดี๋ยวขอฮิวเลือดแป๊บนึง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่ทันนะ
เอา
อุ้ยไม่กล้าลงไปแล้วเขาฆ่าได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เราไม่มี
มันไม่ลงมา
โอ้ตาย
ตอนแรกจะตายตอนแรกจะตาย
โอ้โหอะไรเนี่ยลุงเขากี่คนอ่ะ
7-1นะเว้ย
สวัสดีครับ
ไม่ตะกี้นี้ลุงอยู่กับเขากี่คนอ่ะไม่อยากรู้
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปอีกรอบ
ไกลได้เรื่องนะ
เร็ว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 
เดี๋ยวพี่พัดละเพราะเดี๋ยวผมครับ
เร็วเร็วพี่แชมป์วิ่งหนีแล้ว
โอเคพี่พัดผมกำลังไป
เร็วเร็วเร็ว
อยู่กับพี่พัดใช่ปะ
เร็ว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 
ตัวที่สูง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอพี่แชมป์แล้วเจอพี่แชมป์แล้ว
เอาเลยเอาเลย
เขายืนนิ่งเขายืนนิ่งเขายืนนิ่ง
อาวุธเปล่ามีอาวุธเปล่า
มี
เอาเลยเลยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยผมโดนยิงพี่
อาวุธอาวุธอาวุธ
ตามไปก่อนตามไปก่อน
เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้เข้ามาเบื่อพี่อ่ะ
เอ้า
พี่พัดเข้าของเลยเดี๋ยวผมตามมาเอง
ช่วยไปเลยปะ
โดน skeleton ยิงตายอ่ะ
ช้อนหน้าช้อนหน้าบวกอยู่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 พี่บวกอยู่
เอาเลยเอาเลย
ผมเจ็บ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 พี่พัดช่วยหน่อยพี่พัดช่วยหน่อย
ช่วยอะไรไม่มีของโอ้ให้คุณนนท์แอร์ช่วยโอ้จบแล้ว
ทำไมผมวิ่งไม่ได้วะ
ของเขาฟุ้งว่าเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เขาตาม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 ผมเขาตามผมเขาตามผม
ภายนี้ภายนี้พี่เราตามไป
เฮ้ยอ๋อเขาจะตามคนที่มีของเว้ย
เขาตามผมเขาตามผมเชียผมไม่มีอะไรโพใช้หนีพี่
เว้ยเนย
กัด
พี่พัด
กัดด้วยขอพี่กัด
พัด
ด้วย
ตอนนี้อยู่ที่140 140กับติดลบ400
เขาตามผมเขาตามผมไม่หยุดเลยเขาตามผมไม่หยุดเลยเขาหยุดยังวะเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้วพี่ผมเจอแล้วพี่ผมเจอแล้วช่วยด้วยพี่ช่วยผมด้วยพี่ผมเจ็บมากผมเจ็บมาก
เอา
โอ้ไพ่โอ้อะไรของมึงวะ
พี่
โอ้ย
ได้โหพี่วัดลงไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่พี่มาแล้ว
สวยพี่สวยเอาตีนไปวางใกล้ๆเลย
พี่พัดผมวางเตียงตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเขาเปิดแล้ว
เฮ้ยเขาเปิดดีแล้ว
เร็ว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 
เข้าแล้วเหรอ
เปิดแล้วก็เข้าไปแล้ว
เว้ยเข้าแล้ว
ไปเลยไหมฮัลโหลนะ
ไปเลย
ตามเลยตามเลย
ไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปเลยไปเลย
ไปเร็วไปเลยป้าป้าป้าไม่ต้องไป
<laughs>
ไผ่ทางลงอยู่ทางไหนอะไผ่ทางลงอยู่ทางไหนในถ้ำเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เป็นรูอยู่นี่อยู่นี่พี่เจยังเดินมาไม่ถึงพิกัดที่ผมบอกเลยพี่เจจะรีบลงไปไหน
-9ใช่ปะ
โอ้ยมอนเยอะชิบหายเลย
โดดเจ็บลงไปเลยแม่งโดดเจ็บๆลงไปเลยเออสวยเฮ้ยพี่เจขุดเตียงลงมาให้ผมหน่อย
เตียงมึงวางเตียงไว้ตรงไหนวะพี่ไม่เห็นเตียงมึง
ไอ้ตรงที่ผมวางเตียงอะคือหลุม ไม่อยู่ในถ้ำ
โอเคเดี๋ยวหา
เร็ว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 
ไม่ได้อยู่ในถ้ำ
เฮ้ยเขาตีมังกรแล้วเขาตีมังกรแล้ว
ไหนอะหลงทาง
เฮ้ยกำลังตีคิตตันกำลังตีคิตตัน
ระเบิดห้ามตาย
เอ้าทำไมอะ
creeper มันระเบิดตอนพี่เดินผ่าน
โอ้พี่เจ
รีบไปเลยสาว
โอ้พี่เจผมจะตายแล้ว
ๆเราต้องรีบไปไม่งั้น
ขอโทษว่ะ
พี่แชมป์เขาจะชนะรีบไปกันเถอะ
กำลังไปอยู่คือแป๊บนึงนะ
เร็วเร็วได้แค่นี้แหละครับ
เฮ้ยเจอพี่แชมป์แล้ว
มันเร็วได้แค่นี้แหละ
เรื่องหลงทางอะ
ไม่เข้าดีเอ็นเลย
ซอมบี้เยอะจังเลยวะ
โอ้
พัดอยู่ไหนผมหลงทางอะ
เร็วเร็วอ่ะพิกัดติด-2ติด-2กับ1,440 1,440ไอ้ตรงนี่ลงประตูได้เลยนะ
พี่เจเจอยังพี่เจเจอหรือยังก่อนพี่เจ
ไม่เจอพี่อยู่ข้างบนแต่พี่หา
นี่คุณดึงตรงนี้เลยจะเจอประตู
มันจะมีหลุมมันมีหลุมพี่
-2ใช่ไหม
ตรงเตียงผมพี่เห็นเตียงผมก็เท่ากับว่าพี่ต้องเห็นหลุมดิ
ไม่เตียงไผ่ระเบิดไงพี่ไม่รู้ว่าเตียงไผ่อยู่ไหน
เออตรงนั้นแหละมันมีหลุม
โอ้ยแตก
พี่สำรวจไม่ครบอ่ะพี่เจแม่งสุดยอดนักตาถั่ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สุดยอดนักตาถั่ว โบยกัน
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
เดี๋ยวเอาให้
พี่เจขึ้นมาพี่เจ
เร็ว
เดี๋ยวมา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โอ้ยหลงทางเฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอาให้พี่เห็นพี่ได้เตียงแล้วพี่ได้เตียงแล้วนี่ไอ้ไผ่ลงไอ้ไผ่ลงพี่จะแตกลงไปลงไปลงไปเร็วเร็วเร็วลงไป
พี่ผมจะตายแล้วพี่ผมต้องการ save
พี่ไม่ได้ save เตียงพี่ไปเริ่มต้นเลยไผ่พี่ฝากมึงแล้ว
พี่
มายัง
พี่หลงทาง
ลงได้ไง
นี่เดี๋ยว ไปดิพัด
ขอบล็อกหน่อยบล็อกเดียวบล็อกเดียวอะไรก็ได้บล็อกเดียว
นี่
แต่มันก็
โอเคเตียงนี้ save ไปเลย
ได้เตียงวะได้เตียงวะ
ไม่ได้เลยพี่แตกก่อน
ข้างบนซอมบี้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่พี่ผมเหลือรอบเดียว
ตอนนี้พี่เริ่มจุดเริ่มต้นเลยอ่ะ
อาหารก็ไม่มีไอ้เนี่ยเตียงกูก็แตก
ไม่รอดไม่รอด
โอ้ย Enderman
พี่โก้
ผมเนี่ยไม่รอด
โอ้ยมารับหน่อยพี่พัดต่อมา
เร็วเร็วเร็ว
ไปบัตรตายแล้วไปพาไปรับ อุ้ย
เอาจริงขุดดิ่งมาจากข้างบนได้เลยนะไป save เตียง save เตียง save เตียง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อดนอนเตียงดิทำไมไม่นอนเตียงกันน่ะ
มันนอนไม่ได้พี่
รอบพี่ขอ
มันนอนได้
ได้เหรอ
ได้
โอ้ยไปโดนไล่โดนไล่ โอ้ทั้งคนทั้งไอ้
พี่พัดพี่พัด
ไม่บล็อกต่อข้างบล็อกต่อข้างมันจะหาย เดี๋ยวบล็อก
โอ้ยโอ้ย
โอเค พี่ดูแล้ว
แตกแตก
พี่เดี๋ยวพี่นำไปก่อนนำไปเลยก่อนนะ
เฮ้ยพี่ผมโดน Enderman ไล่ตี
โอ้พี่แชมป์ โอ้พี่แชมป์
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อะไรช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครได้ช่วยด้วย
เอาตายจริง
ด้วยช่วยด้วย
แชมป์มาดิคนอย่างพี่อะฆ่าไม่ได้หรอกมังกรอะ
ก็มาดิวะ
นี่แน่ นี่แน่ เนี่ย เจ็บเจ็บ
นี่ผมบวกไม่ได้บวกไม่ได้ Enderman ตาม
ถอยมาถอยมา
หนี Enderman อย่างเดียวเลย
มีของไหม
ช่วยด้วย ไปช่วยพี่ด้วย
มองหน้ามันดีโอ้
ไปช่วยพี่ด้วย
มองหน้ามันดี
ไปนอนน้ำไปอยู่ในน้ำเลยไป
มันเหยียบตีนพี่อ่ะ
ไปน้ำไปอยู่ในน้ำวิ่งทำไม
นี่แน่นี่แน่ว้าวผมแตกพี่
อุ้ยมังกรเวน โอ้พี่แย่
ว้ายว้าย
พัดนี่พี่พัดพี่พัดมาหาผม หันขวา
ช่วยพี่ด้วย
ไหนไหน
อยู่นะ
หลังพี่หลังพี่พี่พัด
โอ้โหมันเยอะจังเลย
โอ้โอ้ทั้งคนทั้งคนทั้งคนเลย
ตายตาย
มานี่ไอโก้มานี่ไอโก้มานี่ไอโก้มานี่เข้ามาเข้ามา
พี่ผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธผมจะไม่ให้เขาตีมังกร
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขายังไม่ได้ทำลาย
โก้โก้อยู่ฝั่งนู้นมึงอยู่ฝั่งนู้นมึงฟาร์มไปมึงฟาร์มไป
เขาไม่ได้ตีมังกรเขาไม่ได้ตีมังกร แน่แน่
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
เขาบอกได้
เฮ้ย โอ้ยแตก
แค่ขอโทษหน่อยเขาขึ้นกับพี่พัด
เอาไปเลยไปเลย
ผมเชื่ออยู่ผมเชื่ออยู่
เอ้า ไม่ไหวเลย
โอ้ยโอ้ยอย่าตีกัน
พี่
ว้าย
หาของดีหาของดีหาของดี
หาทางออกไม่เจอหาทางออกไม่เจอ
ไม่จะขึ้นไปข้างบนยังไงก่อนประเด็นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ป้าวไม่มีไม้ต้องการไม้อ่ะ
ไม้ห้องสมุดมาเอาห้องสมุดมาแทะ
ต้องการอะไรนะ
มาแทะ
ทำมาห้องสมุดทำมาห้องสมุดเร็วเร็วเร็ว
มาห้องสมุดมาเอาไว้ห้องสมุด
นาวแทะมา
โอ้ย silverfish
คนพี่ขอเล่นเงียบไปนึงนะ
เราจะส่งคนไปดูในเดียนหน่อยไหมเผื่อเขาตีมังกรอยู่จะได้ขัดขวางเขา
ไม่รู้อ่ะ
ได้กันเดี๋ยวผมไปรอดู
พี่นัตตี้สู้ๆนะ
อ้าวนะ
ไปพึ่งไปพึ่ง
ผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมสั่งไว้ไม่ให้เขาตีมังกรมังกรจอดแท่นมังกรจอดแท่นมังกรจอดแท่น
พี่นัตตี้ช่วยด้วย
เว้ยเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกี่ได้
กูต้องเข้าแล้วอ่ะ
ไม่ silverfish นะมันลุม
เอาดิเอาดิ
โอ้ย
ตาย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 
โอ้ย silverfish โอ้ย
ไอ้นี่เราก็
ไหนไหนอะ
เลือดเยอะแล้ว
โอ้
silverfish อยู่
เอาไม้มาค้าเป็นเกาะได้ไหม
เชี่ยเกือบ
โอ้ยซอมบี้โอ้ย
ห้องสมุดห้องสมุดห้องสมุดอยู่ไหน
สมุดก็อยู่ในนั้นแหละ
ไอของยังเนี่ยอย่าช้าดิ
พี่ไม่ตรงห้องนอนอ่ะพี่ไม่วางเตียงไว้ไหนอ่ะเดินต่อมาเลย
โอเคโอเคโอเค
มารีบมา
ไผ่อย่าเพิ่งเร่งดิตายตาย
มันก็มีอีกด้านหนึ่งไม่ใช่เหรอไม้
ไม่รู้แทะก่อน
กูตายกูตายกูตาย
มังกรจอดแท่นได้ของยังได้ของยังมังกรจอดแท่น
แทะอยู่แทะอยู่
แทะมาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรเฮ้ย40แล้ว40เปอร์แล้วเฮ้ย
ไป
เปอร์แล้ว
ต้องไปแล้วไม่ได้เรื่องแล้ว
ไม่ได้ตอนนี้ทุกคน
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
แพ้อยู่แป๊บนึง
อะไรไม่ต้องแพ้แล้ว
นี่
ไม่นะพาย
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไม่รู้เองว่าใครตี
มังกรจอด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 
ไปไหนไปไหน
เรารอตี
ไม่มันมาแล้วไม่
โอ้
ใจ
ตะกี้มาโคตรสูงเลยอ่ะ
พี่นัตตี้
อุ้ยเขาจะตีจะตายแล้วเร็วเร็วเร็ว ทุกคนเร็วเร็ว
ทอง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 
ตีจะตายแล้ว
พี่มาที่
พี่เจตกเหรอ
ไอ้ตอนนี้พี่กำลัง
เขาจะชนะแล้วเขาจะชนะแล้วเขาดีเอ็นมา
เร็วเร็วเร็ว
พี่เอาไป
อย่ามองหน้าเอนเดอร์
หนูอยู่เอนเดอร์ละหนูอยู่เอนเดอร์ละเอนเดอร์ละ
เฮ้ยมังกรเหลือไม่ถึงแล้วเร็วเร็ว
กำลังไปเหมือนกันกำลังไป
ไปแล้ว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 
เออโอ้ยโอ้ย
วิตายเพราะซิว่าฟิตกันแน่เลยอ่ะ
โหพี่พัดนับถือใจเลยว่ะอาวุธพี่มีแต่พั่วเนี่ยนะ
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่กับผม
ของดีๆก็มีพวกดาบ
โอ้ยแมว
แต่พี่พัดวางตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรมากนะพี่แต่สุดท้ายมังกรมันก็ต้องชนอยู่ดี
พี่เจช่วยผมวะ
ไงมังกรมันชนเร็วเขาตบมันเขาชนเลย
จะตาย
พี่เจมส์แล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ย
ยิงไม่โดน
เอายิงไม่โดนดิ
โดน
เร็วสวยสวยสวย เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว มาจอดมาจอด
ปิดทางปิดทาง
ตีเขาตีเขา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชี้มังกรเล่นอะไรนี่แล้วมังกรเล่นอะไรนี่แล้ว
อุ้ยเนี่ยไปตีเขาไม่ได้เลย
พี่ไม่กลับก่อนเพื่อนกลับไปตายเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยตาย
เฮ้ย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  ฆ่าพี่แชมป์เนี่ย
อะไรอ่ะ
สกินเทพไหม